สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา พื้นที่แห่งการเรียนรู้เพื่อยกระดับจิตใจ และสร้างชีวิตที่ดีขึ้นครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสำคัญในวันนี้ ผมอยากให้ท่านลองตอบคำถามสั้นๆ กับตัวเองสัก2-3ข้อนะครับ หากท่านกำลังมองหาวิธีที่จะปลดล็อกโชคชะตาทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้น และต้องการสร้างแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองมากมาย คลิปนี้คือคำตอบสำหรับท่านครับ ในอีก 15 นาทีข้างหน้านี้ เราจะมาไขความลับที่เรียกว่า กฎทานบารมี ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตของคุณครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมคนบางคนถึงดูเหมือนมีโชคติดตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร ก็ดูเหมือนจะง่ายดายไปเสียหมด มีคนคอยสนับสนุน มีโอกาสดีๆ วิ่งเข้ามาหาเสมอ ในทางตรงกันข้าม ทำไมบางคนถึงต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนัก เหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่ก็ยังรู้สึกว่าประตูทุกบานปิดใส่หน้า วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องโชคลางแบบเลื่อนลอย แต่เราจะมาทำความเข้าใจในกฎธรรมชาติข้อหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและย้ำเตือนอยู่เสมอ นั่นคือกฎแห่งทานบารมี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของบุญกุศลทั้งปวง และเป็นเส้นทางที่ทำให้เทวดาฟ้าดินเมตตา คอยเปิดทางให้ชีวิตของเราได้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับ ก่อนอื่นเลยคำว่าทานในทางพระพุทธศาสนา หลายคนมักจะนึกถึงการบริจาคเงิน การใส่บาตร หรือการให้สิ่งของ ซึ่งก็ถูกต้องครับ แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แท้จริงแล้ว ทานมีความหมายที่กว้างและลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ มันคือการสละออก หรือการให้ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น ให้สิ่งของ อามิสทาน คือการให้ปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค รวมถึงเงินทองและวัตถุต่างๆ ให้กำลังใจ ในวันที่เพื่อนของเราท้อแท้ การตบไหล่เบาๆ พร้อมกับพูดว่า ไม่เป็นไรนะ เราอยู่ตรงนี้ นั่นคือทานที่ประเมินค่าไม่ได้ ให้ความรู้ ธรรมทาน การชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต การสอนวิชาความรู้ที่สุจริต การแบ่งปันข้อคิดดีๆ ที่ทำให้คนอื่นมีปัญญาและสว่างขึ้น ให้แรงงาน การสละเวลาและกำลังกายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เช่น ช่วยคนแก่หิ้วของ ช่วยเพื่อนร่วมงานที่กำลังยุ่ง ให้ความเมตตา การมองผู้อื่นด้วยสายตาที่เป็นมิตร การส่งรอยยิ้มให้แก่กันโดยไม่หวังผลตอบแทน และที่สำคัญที่สุดคือ อภัยทาน คือการให้อภัยแก่คนที่เคยทำไม่ดีกับเรา การไม่ผูกใจเจ็บ ไม่จองเวรกรรม ซึ่งถือเป็นการให้ที่ทำได้ยาก แต่ให้ผลบุญมหาศาลครับ พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนครับว่า การให้ที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าของสิ่งของ แต่ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของเจตนาและจิตใจของผู้ให้ การให้ด้วยจิตที่สละออกอย่างแท้จริง แม้เพียงเล็กน้อย ก็มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ กว่าการให้ที่มากมายแต่เจือปนด้วยความโอ้อวด หรือการหวังผลตอบแทนครับ เรื่องนี้สามารถอธิบายได้ทั้งในเชิงของศาสนาและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ครับ ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ล้วนเป็นพลังงาน กฎแห่งกรรมก็คือกฎแห่งการกระทำ action และผลของการกระทำ reaction นั่นเองครับ เมื่อเราให้เรากำลังส่งคลื่นพลังงานบวกออกไปจากตัวเรา พลังงานแห่งความเมตตา ความปรารถนาดี ความเสียสละ และเมื่อเราส่งพลังงานชนิดใดออกไปอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะดึงดูดพลังงานชนิดเดียวกันกลับเข้ามาในชีวิตของเราครับ ลองจินตนาการดูนะครับ คนที่ตื่นเช้ามาด้วยจิตใจที่หงุดหงิด คิดแต่จะเอาเปรียบผู้อื่น เขากำลังแผ่พลังงานลบออกมา คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ และไม่อยากเข้าใกล้ โอกาสดีๆ ก็จะถอยห่างออกไป ในทางตรงกันข้าม คนที่ให้ด้วยเมตตากรุณาอยู่เสมอ เหมือนเขากำลังสร้างสนามพลังงานบวกอันทรงพลังไว้รอบตัว สนามพลังงานนี้จะทำงานดังนี้ครับ ดึงดูดผู้คนที่ดีทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ อยากเข้ามาช่วยเหลือ อยากให้การสนับสนุน เพราะสัมผัสได้ถึงความปรารถนาดีของเรา เป็นที่รักของเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในทางธรรมเชื่อว่า เทวดาและภพภูมิที่สูงกว่า จะชื่นชมยินดีในผู้ที่มีเมตตาและเสียสละ ท่านเหล่านั้นจะคอยปกปักรักษาและเปิดทางให้เราพบเจอแต่สิ่งที่ดี เร่งผลของกรรมดีทำให้กฎแห่งกรรมจัดสรรผลบุญในเชิงบวกให้เราเร็วขึ้น อุปสรรคต่างๆที่เคยมีก็จะคลี่คลายลงอย่างน่าอัศจรรย์ครับ นี่แหละครับ คือคำอธิบายว่าทำไม ประตูแห่งโชคดีถึงได้เปิดออกสำหรับผู้ที่ให้ทานเป็นนิมาครับ มาถึงจุดสำคัญที่หลายคนอาจจะเคยคิดว่า ฉันไม่ได้ร่ำรวย ไม่มีเงินทองมากมาย จะไปทำบุญทำทานได้อย่างไร ผมขอยืนยันตรงนี้เลยครับ ว่าทานบารมีที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดหลายอย่าง ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว และนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นบุญใหญ่ครับ การให้ด้วยเมตตาจิต นี่คือสิ่งที่ง่ายและทรงพลังที่สุด แค่คุณตื่นเช้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานในใจว่า วันนี้ข้าพเจ้าขอเป็นผู้ให้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้พบเจอ จงมีความสุข ขอให้รอยยิ้มของข้าพเจ้าเป็นกำลังใจ ขอให้คำพูดของข้าพเจ้าสร้างสรรค์ประโยชน์ และขอให้การกระทำของข้าพเจ้าไม่เบียดเบียนผู้ใด เพียงแค่ตั้งจิตแบบนี้ ก็ถือว่าคุณได้ทำทานครั้งใหญ่แล้วครับ เพราะคุณกำลังมอบความปรารถนาดีให้กับจักรวาลทั้งมวลแล้ว การให้รอยยิ้ม ยิ้มให้กับพนักงานรักษาความปลอดภัย ยิ้มให้กับแม่ค้าในตลาด ยิ้มให้กับเพื่อนร่วมงาน รอยยิ้มคืออามิสทานที่ไม่ต้องลงทุน แต่สร้างความรู้สึกดีๆได้ทันที การให้คำพูดที่ดี การกล่าวขอบคุณ ขอโทษ การพูดให้กำลังใจ การชื่นชมผู้อื่นจากใจจริง ล้วนเป็นธรรมทานที่ช่วยเยียวยา และยกระดับจิตใจของผู้ฟังครับ การให้อภัยทาน เมื่อมีของขับรถปาดหน้า หรือมีคนพูดจาไม่ดีใส่เรา แทนที่จะโกรธ ลองหายใจลึกๆแล้วให้อภัยเขาในใจ นั่นคืออภัยทานชั้นเลิศที่ทำให้ใจเราสูงขึ้นทันทีครับ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ โบราณอาจารย์ได้แบ่งทานออกเป็น3ระดับ ดังนี้ครับ อามิสทาน คือการให้วัตถุสิ่งของ เช่น ข้าวของเครื่องใช้ เงินทอง อาหาร ซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่เห็นผลได้ทันที ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนทางกายภาพ ธรรมทาน คือการให้ปัญญา ให้ความสว่างทางคิด การสอนให้คนรู้จักบาปบุญคุณโทษ ชี้แนะแนวทางในการแก้ปัญหาชีวิต ถือเป็นการให้ที่ประเสริฐกว่าอามิสทาน เพราะเป็นการช่วยให้เขาพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว อภัยทาน คือการสละความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท ไม่ผูกเวรจองกรรมต่อกัน ถือเป็นทานบารมีขั้นสูงสุด เพราะเป็นการตัดวงจรแห่งกรรม ทำให้จิตใจของผู้ให้เป็นอิสระและสงบสุขอย่างแท้จริงครับ
สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ในทุกเช้าที่เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเมตตาจิตอย่างที่ผมได้กล่าวไป มันคือการปฏิบัติที่รวมทานทั้ง3ระดับไว้ในใจเดียวกันอย่างสมบูรณ์ครับ เราให้อามิสทานผ่านรอยยิ้มและน้ำใจที่แสดงออก เราให้ธรรมทานผ่านการตั้งใจจะพูดแต่สิ่งที่ดีและสร้างสรรค์ เราให้อภัยทานล่วงหน้าด้วยการตั้งจิตว่าจะไม่โกรธเกลียดใครในวันนี้ เห็นไหมครับว่าการปฏิบัติเพียงเล็กน้อยในตอนเช้ากลับมีความหมายที่ยิ่งใหญ่เพียงใด คุณผู้ฟังลองนึกตามนะครับ เวลาที่เราเจอใครสักคนที่ใจดี มีน้ำใจ ยิ้มให้เราอย่างจริงใจโดยไม่หวังอะไรตอบแทน เรารู้สึกอย่างไรครับ เราจะรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และอยากที่จะทำดีตอบใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือคลื่นพลังงานเมตตาที่ส่งตรงเข้ามาในหัวใจของเรา เมื่อเราฝึกฝนเป็นผู้ให้ในทุกๆวัน พลังงานบวกนี้จะสะสมอยู่ในตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นออร่าหรือสนามพลังงานที่คนรอบข้างสัมผัสได้ ผลลัพธ์ที่จะตามมาคือ ในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานจะอยากช่วยเหลือ หัวหน้าจะเมตตาและไว้วางใจ ลูกค้าจะรู้สึกดีและอยากร่วมงานด้วย ในครอบครัว คู่ครอง ลูกหลานหรือพ่อแม่ จะรู้สึกอบอุ่นและสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ๆ ความสัมพันธ์จะดีขึ้น ในจิตใจของเราเอง เราจะรู้สึกมีคุณค่า มีความสุขจากภายใน ความเครียดและความวิตกกังวลจะลดน้อยลง ในทางที่มองไม่เห็น เทวดาอารักษ์จะอนุโมทนาและคอยช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยพรผลักดันให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้า มีเรื่องราวมากมายในพระไตรปิฎกที่ยืนยันหลักการนี้ครับ มีเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากคือเรื่องของชายยากจนคนหนึ่งชื่อว่าบุรุษเข็นใจ เขามีข้าวสารเพียงหนึ่งกำมือสุดท้ายในชีวิต ในขณะที่เขากำลังจะหุงกิน พระปัจเจกพุทธเจ้าได้มาโปรด เขาเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง และตัดสินใจถวายข้าวสารทั้งหมดด้วยจิตที่บริสุทธิ์และปีติยินดีอย่างแท้จริง ผลบุญนั้นส่งผลให้เขาได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ และเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็เกิดในตระกูลมหาเศรษฐีไม่ต้องลำบากอีกเลย ในทางตรงกันข้าม บางคนสร้างวิหารทานใหญ่โต ถวายของมีค่ามากมาย แต่ทำไปเพื่อโอ้อวด เพื่อหวังชื่อเสียง หรือทำด้วยใจที่ยังมีความตระหนี่อยู่ ผลบุญที่ได้ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนัก เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เจตนาและหัวใจของการให้สำคัญกว่าปริมาณและมูลค่าของวัตถุเสมอครับ เอาล่ะครับ ผมอยากจะมอบแนวทางปฏิบัติง่ายๆที่ทุกท่านสามารถนำไปทำได้ทันทีในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อสร้างกฎทานบารมีให้เกิดขึ้นกับชีวิต 1. ตื่นขึ้นด้วยคำขอบคุณ ทันทีที่รู้สึกตัว ลืมตาขึ้นมา ให้เริ่มต้นด้วยคำขอบคุณ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรง ขอบคุณที่มีครอบครัวที่น่ารัก ขอบคุณที่มีโอกาสได้เริ่มต้นวันใหม่อีกหนึ่งวัน การขอบคุณคือการปรับคลื่นความถี่ของจิตให้เป็นบวกตั้งแต่เริ่มต้น แผ่เมตตา 5 นาที ก่อนจะลุกจากเตียง ให้นั่งสมาธิหรือเพียงแค่นั่งนิ่งๆ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนร่วมโลกทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู จงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงเถิด ให้สิ่งเล็กน้อยแต่จริงใจ ในระหว่างวันมองหาโอกาสที่จะเป็นผู้ให้ เช่น ยิ้มและกล่าวขอบคุณคนขับรถเมล์ ช่วยถือของให้คนที่ไม่รู้จัก แบ่งขนมให้เพื่อนร่วมงาน ส่งข้อความให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังมีปัญหา ทำด้วยความสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำอย่างต่อเนื่อง อย่าคาดหวังว่าทำเพียงครั้งเดียวแล้วชีวิตจะเปลี่ยน แต่จงทำไปเรื่อยๆด้วยความสุข จนมันเป็นส่วนหนึ่งของนิสัย เมื่อนั้นแหละครับ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต ในการเป็นผู้ให้ก็มีข้อควรระวังเช่นกัน เพื่อให้บุญของเราบริสุทธิ์และส่งผลเต็มที่ 1. อย่าให้เพราะคาดหวังผลตอบแทน ทันทีที่เราคิดว่าให้ไปแล้วจะได้อะไรกลับมา การให้นั้นจะกลายเป็นการลงทุนไม่ใช่ทานบารมี พลังงานจะถูกบิดเบือนไปทันที 2. อย่าให้เพื่อโอ้อวดหรืออยากได้หน้าตา การให้ที่มุ่งหวังคำสรรเสริญเป็นการบำรุงอีโก้ ไม่ใช่การขัดเกลากิเลส 3. อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง พยายามให้ด้วยใจที่เป็นกลาง ให้ได้แม้กับคนที่เราไม่ชอบหน้า หรือคนที่เราคิดว่าเขาไม่สมควรจะได้รับ เพราะนั่นคือการฝึกฝนจิตใจของเราให้สูงส่งขึ้นไปอีกระดับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเทวดาต้องมาสนใจเรา คำอธิบายที่ลึกซึ้งคือ เมื่อจิตใจของเราเปี่ยมไปด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตของเรากำลังสั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับสวรรค์ครับ เทวดาหรือภพภูมิที่สูงส่งนั้น ท่านดำรงอยู่ด้วยพลังงานของความดีงาม ความปรารถนาดี เมื่อเราสร้างพลังงานแบบเดียวกันขึ้นในใจของเรา เราก็เหมือนเปิดช่องสัญญาณเชื่อมต่อกับท่านโดยตรง ท่านไม่ได้สนใจว่าเราจะรวยหรือจนมีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน แต่ท่านสนใจความสว่างและความบริสุทธิ์ของใจครับ เมื่อใจเราสะอาด สว่าง และเต็มไปด้วยความเมตตา เราก็เปรียบเสมือนกระจกเงาที่สะท้อนแสงแห่งความดีงามจากเบื้องบนได้ และนั่นคือเหตุผลที่พลังงานดีๆ โอกาสดีๆ และโชคดีต่างๆ จะวิ่งเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยวิ่งตามเลยครับ คุณผู้ฟังที่เคารพครับ มาถึงตรงนี้ผมอยากจะสรุปสั้นๆว่า โชคดีไม่ได้เกิดขึ้นจากการวิ่งแสวงหาปัจจัยภายนอก แต่เริ่มต้นจากการสร้างคลื่นพลังงานที่ถูกต้องจากภายในใจของเราเอง เมื่อท่านเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเป็นผู้ให้ด้วยทานบารมี ท่านไม่ได้กำลังสร้างแค่บุญ แต่ท่านกำลังปรับจูนชีวิตของท่านให้เข้ากับคลื่นความถี่ของความโชคดี ความสำเร็จและความสุขอย่างแท้จริง จำไว้นะครับ ทุกเช้าที่คุณมอบความเมตตาให้แก่โลกใบนี้ เทวดาฟ้าดินก็จะมอบหนทางที่ดีให้แก่คุณ ผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ลองนำหลักการนี้ไปปฏิบัติกันดู เริ่มตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้เลย ตื่นขึ้นมา ยิ้มให้ตัวเองในกระจก แล้วอธิษฐานในใจว่า วันนี้ฉันจะเป็นผู้ให้ความสุขแก่คนรอบข้าง แล้วท่านจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองครับว่า ชีวิตของท่านเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตั้งแต่วินาทีนั้น สำหรับท่านใดที่ได้ประโยชน์จากเรื่องราวในวันนี้ และพร้อมที่จะร่วมสร้างบารมีไปด้วยกัน ผมขอเชิญชวนทุกท่าน พิมพ์คำว่าสาธุ หรืออนุโมทนาบุญไว้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างนี้ เพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์ที่ดีร่วมกัน และเป็นการส่งพลังงานบวกให้แก่กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึงตอนนี้ หากท่านชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยยกระดับชีวิตและจิตใจในครั้งต่อไป สำหรับคลิปหน้าเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ กฎแห่งอภัยทาน วิธีตัดเวรตัดกรรม เพื่อเปิดประตูสู่ความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่งครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลแห่งทานบารมีที่ทุกท่านได้ตั้งใจปฏิบัตินี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีชีวิตที่ราบรื่น ปลอดภัย และสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการเทอญ ขอเจริญในธรรมทุกท่านครับ สวัสดีครับ